ครับผมสวัสดีครับพวกผมช่อง FTN ฟาร์ม นะครับผม นี่ครับก็อย่างที่เห็นครับผมนี่ งามอีหลีครับผมนี่ สวยมากๆครับผมนี่ฝูงวัว ฮินดูบราซิลครับผมคนของคุณลุงประดับนะครับผมนี่ ลุงประดับเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วเนาะ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวมาดูความงามครับผมเดี๋ยวผมให้ดูทีละตัว
ครับ
ตัวนี้ใหญ่มากครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูกับคุณลุงครับผมนี่ ตัวนี้ท้องอยู่นะครับผมท้องกี่เดือนแล้วครับลุง
สองเดือน
ท้องสองเดือนครับผมนี่ ท้องแล้วใช่ไหมนี่
ครับ
ไอ้นี่ผสมตัวไหนไว้ลุงจำได้ไหม
สมัยสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ชื่อจำชื่อพ่อเขาได้ไหมครับ
จำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้ใช่ไหม
ลูกเอามาเนาะ
<laughs> อ๋อตัวนี้สูงได้อยู่ครับสักสัก ร้อยห้าสิบห้าได้ไหม
ได้มั้ง
ได้เลย <laughs> ตัวเริ่มเลย
ใช่ไหม
นี่ครับผมอันนี้ตัวผู้นี่ตัวผู้นะครับผม วันนี้แกเอาออกมา ปล่อยทุ่งนะครับผมเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว มาชมความงามกันนะครับผม ลุงรบกวนพาไปดูฝั่งนู้นครับ นี่ครับ ตัวไหนเชื่องบ้างครับตัวนี้ นี่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับผม ตัวสีแดงขายไปแล้วครับ
ขายแล้ว
ตัวสีแดงขายไปเท่าไหร่ครับลุง
เก้าหมื่น
ขายไปเก้าหมื่นครับผมเก้าหมื่นนี่คือราคายังไม่ท้องนะ
นั่นแหละ ถ้าท้องแล้วก็
<laughs> ตัวใหญ่มาก ลุงมันไม่ชนผมบ่ เดี๋ยวให้เทียบดูกับลุงครับผม นี่ครับ ใหญ่มากครับ นี่ครับ ดูความงามครับผม หายากมากสำหรับในจังหวัดสุรินทร์ นี่ครับ ตัวนี้ก็ท้องใช่ไหมครับลุง
ครับ
นี่ครับตัวนี้ก็ท้องนะครับผม
ห้าเดือนแล้วนะ
ตัวนี้กี่กี่เดือนแล้วครับ
ห้าเดือน
ห้าเดือน ตัวใหญ่มากครับผม <laughs> ผมก็กลัวกลัวกัน นี่ ความสุขล้วนๆนะผมนี่ เวลาเห็นวัวตัวเองเดิน เดินในทุ่งนาครับผม คนเลี้ยงวัว น่าจะเข้าใจกันครับผมนี่ ลุงครับนี่ เลือดร้อยบ่
มันแดง
บามันเลือดร้อยบ่ อ๋อ มีเลือดร้อยด้วยนะครับผมนี่ผมเพิ่งรู้นะครับ เท่าไหร่ครับลุงคนนี้ตัวซื้อมา
แสนสองครับ
อ๋อไว้สมเอง ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับผม หนาเพิกเลยดูหัวครับผม นี่ครับ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าแกเลี้ยงเลือดร้อยนะครับผมนี่ เป็นพอพันธุ์ได้ได้กี่ปีครับตัวนี้
นี่ยังไม่ถึงปีเลย
อายุประมาณเท่าไหร่นี่
เขาขึ้นสามขวบแล้วเนี่ย
ฮะ
สามขวบ
อายุเท่าไหร่นะ
สามขวบ
สามขวบ
เออสามปี
สามปีแล้วนะ ตัวนี้สามปีแล้วนะครับผม นี่ อันนี้ ผสมบ้างยังครับลุง
นะ
ทับบ้างยังนี่ขึ้นทับบ้างยัง
ยังเลยยังไม่ขึ้นเลย
ยังไม่ขึ้นเลยบ่ นี่ครับผม เลือดร้อยมีใบไหม
ไม่มี
ไม่มีบ่อ๋อเป็นเลือดร้อยไม่มีใบเนาะ
นี่ก็ไม่รู้จะของรู้เอาไว้ไหน
<laughs> ลุงบางทีแกก็ไม่ค่อยรู้นะ แต่ตัวนี้เลือดร้อยแน่นอนนะผมนี่
ซื้อเข้ามาเนี่ยแสนสอง
ครับ เพิ่งซื้อมาบ่
ซื้อมาได้สี่ห้าเดือนแล้วเนี่ย
อ๋อซื้อมาได้สี่ห้าเดือนแล้ว นี่ครับเลือดร้อยนะครับ ไม่ไม่คิดจะเอาตัวเมียบ้างหรอเลือดร้อยหรือว่าหรือว่าชอบแค่ฮินดูเลย
เอาเอาเอานี่เอามาดูก่อนว่าเอาเลี้ยงดูก่อน
อ๋อ เอามาดูก่อน <laughs> นี่ครับ
ชอบแต่พวกนี้เลย
ชอบแต่ฮินดูใช่ไหมครับดูครับผม
ก็คือที่เลี้ยงไว้
เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกไงผมมีวัวตัวเองงามขนาดนี้
โอ้ย ดีใจจน
ดีใจชน
ครับ
นี่ครับคนเลี้ยงวัวน่าจะเข้าใจกันนะผมอะ
ก็นั่นก็นั่นแหละ เลี้ยงสังเกตเขาดูเลย
<laughs> ครับ
ว่า ให้กินยังไงมันจะอ้วนอ่ะ
ครับ
ใช่เลี้ยงง่ายที่ไหนโอ้ย
นี่ครับ ไม่ใช่เลี้ยงง่ายใช่ไหม
ครับ เลี้ยงยาก
<laughs> กว่าจะอ้วนขนาดนี้แล้วตัวที่อยู่ข้างหน้านี่ท้องไหมครับนี่
นั่นนี่นะ
ครับ
ท้องแล้วหนึ่งสองเดือนนี่
ท้องสองเดือน
ครับ
ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้ที่ผมถามหรอกเนาะคนละตัว
อืมนี่ตัวนี้
<laughs> โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่ครับตัวนี้ก็ท้องนะครับผมนี่
นี่ตัวแรกนั่นนี่
อ๋อ
ท้องแรก
ท้องแรกเลย
ครับ
ตัวนี้สวยมากครับผม ใหญ่มากครับ
ท้องแรก
เหนื่อยไหมครับเลี้ยงวัว
เหนื่อย <laughs> ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ดอก
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกเนาะ
ครับ
แต่เวลาเห็นวัวมันกินอิ่มก็
ก็นั่นแหละ
มีความสุขแล้วใช่ไหมครับ
ก็นั่นแหละคนเดียว
นี่ครับผม คนเลี้ยงวัวน่าจะเข้าใจเหมือนกันนะผมนี่
นั่นแหละ
เข้าใจอารมณ์นี่เลย <laughs> ผมก็เหมือนกันครับเวลา ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรมาเวลายืนดูวัวกินนะ
นั่นแหละ
บางทีก็ดูเขากินเป็นชั่วโมงได้ <laughs> จนเมียด่าว่าทำไมถึงยืนดูอะไรตั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้ทั้งวันเลย
ต้องสังเกตเขาวัวจะได้กินยังไงทำอย่างอิ่มอิ่ม
<laughs> นี่ครับ ครับ นี่ครับ ตอนกลางคืนนี่กินอะไรมาม่ามาด้วยเกี่ยวหญ้าไว้แล้ว
เกี่ยวยาก
<laughs> เกี่ยวหญ้าไปแล้วเนาะ หญ้าปลูกครับหรือว่า
หญ้าปลูกหมด
อ๋อหญ้าปลูกนะครับแพงโกล่าบ่
ครับ
นี่ครับปลูกแพงโกล่านะครับผมปลูกแพงโกล่าได้กี่กี่ไร่ครับ
สี่กว่าไร่นั่น
สี่กว่าไร่ใช่ไหม
ครับสี่กว่า
นี่ ครับตอนนี้เหลือวัวกี่ตัวครับลุง
ก็แค่นี้เองอะ
เหลือแค่นี้บ่
ครับ
ตอนแรกผมมาตั้งเยอะกว่านี้เนาะ
เขาขาย
ขายไปเยอะแล้วใช่ไหมครับ
เขาสิบสิบกว่าตัว
อู้ขายไปสิบกว่าตัวนะครับผม
เดินไปขายที่เขมรนั่น
อ๋อขายส่งเขมร
ครับ
อ๋อคุณลุงรู้จัก ตาวิเชียนไหมอยู่บ้านโคกบรรเลง
รู้
นี่ครับผม ตาวิเชียนแกก็บอกว่านี่ตาแกส่งส่งไปเขมรเหมือนกันเนี่ย
แต่เจีย นั่นแหละ
นี่ครับผม
เจียนรู้หมด
ตาวิเชียนรู้หมด <laughs> ไม่มีอะไรพ้นตาวิเชียนนะ <laughs> ไอ้ตัวดำเหรอครับตัวดำก็ท้องอยู่เนาะ
ท้องอะไร
ตัวดำก็สวยมากครับผมตัวนั้น จำพ่อพันธุ์เขาได้ไหมครับ
จำไม่ได้
จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> งามงามครับมี วันนี้ให้ชมฝูงวัวงามครับผม คุณลุงมีเบอร์ติดต่อไหมครับเผื่อใครอยากมาติดต่อ
ไม่มีมีแต่ลูกชายเขา
มีแต่ลูกชายจำเบอร์ไม่ได้บ่
เบอร์เขาอยู่ตรงนั้น
นี่ครับ อ๋อ
อยู่ตรงเขียนไว้
เบอร์เขาเขียนไว้ฝั่งนู้น
ครับ
อ๋อ ถ้าใคร อันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ใครสนใจก็โทรมาหาคุณลุงได้ ถ้ามีคนมาขอซื้อจริงๆขายไหมนี่
ไม่มีแถวนี้ไม่มีมีคนจากเขมรเลยเอามา
อ๋อ
เขมรเขามาถึงนี่เลย
มาถึงนี่เลย
มันนั่น
แล้วถ้ามีคนมาขอซื้อจริงๆนี่ขายไหม ที่อยู่ทั้งหมดเนี่ย
ไม่มีใครไม่มีใครใครถามเลยว่าว่า
อ๋อ
ซื้อวัวผมไหมเดินหนีไปเลย
เดี๋ยวนี้เลยนะ
หนีไปเลย
อ๋อ
ไม่รู้ยังไง
<laughs>
มีแต่คนเขมรแล้วเอามา
โอ้ครับ
คนเขมรก็ขับรถมา
อ๋อ
เอามาติดต่อเลย
ถ้าถ้าคนแถวบ้านเราไม่ค่อยซื้อไม่ค่อยเลี้ยง
เพราะว่าไม่อยากได้
ผมไม่อยากได้
เลี้ยงเลี้ยงยาก
เลี้ยงยาก
แต่มีแต่ลุงคนเดียวแหละ เลี้ยง
ครับ
สู้คนเดียว
ครับนี่ครับ ลุงสุดยอดเลย อ๋อถ้าส่งเขมรนี่ได้ได้ราคาอยู่ใช่ไหมครับ อ๋อต้องมีช่องทางนะครับผม ตัวใหญ่ผมก็กลัวๆนะผม
แต่ก่อนไม่แต่ก่อนไม่มีใครซื้อเลยผมเลี้ยงได้
ครับ
สี่ห้าปีน่ะไม่มีคนซื้อ
อ๋อเลี้ยงได้สี่ห้าปีนี่ไม่มีคนซื้อเลย
ไม่มี
อ๋อ
มีคนซื้อ
แล้วลุงลุงทำไงก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ
เลี้ยงไปเรื่อย
เลี้ยงไปเลี้ยงมายังไงถึงได้ไปขายให้เขมร
ๆมาขาย ขายเขมรน่ะมันลูกชายมันทหารนะ
อ๋อ
ก็ไปอยู่ทางนู้นเขาอยู่แต่ เขาอยู่บ้าน อะไรนะ
เขาไปรู้จักกับคนแถวนั้น
นั่นแหละคนทหารเดียวกันก็ว่า
อ๋อ
เออเอาขายมามาอยู่นี่แล้วต้อง ติดต่อเขาเขมรว่า
ครับ
นี่ติดต่อเขมรได้มัน
เขมรเขาซื้อราคาดีไหม
ดี
อ๋อราคาดีนะครับผม นี่ครับผมฮินดูบราซิลยังฮิตอยู่ที่เขมรนะครับผมนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่สุดๆแล้วผมนี่ สวยมากตัวนี้ นี่ครับ ให้ดูความงามครับผม ตัวนี้ประมาณกี่ปีแล้วครับนี่
นี่อันนี้ลูกสี่เมีย ลูกสี่ตัวแล้ว
อ๋อลูกสี่ตัวแล้ว ถ้ามีคนมาขอตัวนี้ขายไหม
ไม่ขาย
ตัวนี้ไม่ขายใช่ไหม
ครับ ไม่เอาลูกมัน
<laughs> ตัวนี้ไม่เอาลูกนะครับ
ตัวนี้เหมือนกันเลย
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ครับนี่ตัวใหญ่ก็เหมือนกัน
อ๋อตัวใหญ่ด้วย แล้วตัวดำขายไหม
ตัวดำยังไม่ขายเลยคนซื้อแล้วนี่ติดต่อแล้ว
<laughs> อ๋อติดต่อไปแล้ว
ครับ
นี่ครับ ตัวดำครับผมนี่
คนแต่คนเป็นเลยอยากได้อะ
อ๋อมีแต่คนเขมรใช่ไหม
แค่นั้นเลย
คนไทยเราไม่ค่อยชอบเนาะ แต่เมื่อก่อนเขาฮิตมากเลยเนาะ
นั่นเลยแต่ก่อนผมคิดคนเดียวเลยแต่ก่อน
แต่ก่อนฮิตคนเดียว
ครับ
นี่
ซื้อเข้ามา
ซื้อเข้ามา ครับ
ซื้อแค่สองตัวเอง
อ๋อ ตอนแรกซื้อมาสองตัวตัวตัวไหนตัวนี้บ่
ผมขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
ครับแม่มัน
อ๋อ นี่ครับ ไอตัวใหญ่วันนั้นที่บอกลุกลุกไม่ค่อยขึ้นตัวไหนครับ
ไอ้ตอนนั้นนั่นแหละเอาไปแล้ว
อ๋อตัวนั้นเอง
ครับ
อ๋อ อันนั้นคือตัวที่เริ่มเลย
ครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่ให้มา
ครับ
ชมวัวงามๆครับผมนี่ สวยมากครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ